If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมรับเสียงโหลดเฮียอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เราก็อยู่กับสิบสองไอวินเอ้ยทุย เอ ดี เอ็ม เกมนะครับลง <laughs> ลงเว็บ <laughs> ลงเว็บก็มาอ่ะก็ขออนุญาตเลยกลุ่มกระไรแจ็คพอตเขาแจ้งเกมอีอย่างกันบ้างนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนาฬิกานาฬิกานะครับผม อ่าก็อยู่กับเกมช้างนะครับกับโทเทมเกมใหม่นะท่านผู้ชม ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะผมเกมโปรดปลาและปลาโปรด ไม่เล่นสักวันเหมือนจะตายในวันนั้นนะผม <laughs> กันชาฟอร์จูนนะครับผมหรือว่าที่เขาเรียกกันเกมคเนตนะครับ โชคลาภและลาภก้อยนะ ก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าคลิปนี้มันจะคงจะปังหรือเปล่าก็คลิปนี้เหมือนเดิมเลยไม่นับหนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เริ่มที่เท่าไหร่ดีคิดว่า bet ห้า bet สิบ bet สิบดีกว่า ก็จัดไปวัยรุ่นนะครับผมเช็คลงเช็คไลน์นะกระดงนะกระด้านกันไปก่อนรอบนี้หวังว่ามันจะมีจะมีอาจจะมา <coughs> อุ๊ย อุ๊ยเฉยๆนะอุ๊ยเฉยๆ น้องดิโผล่หน้ามายิ้มเยาะและเยาะเย้ยไปหนึ่งทีท่านผู้ชม หวังว่าจะมาสลับไปสลับมาบังสลับเดะนะครับผมหวังว่ามึงจะไม่งอนกันนะวันนี้รอบที่แล้วไม่มาเลยไม่มาเลยนะ เออเฮ้อรอบนี้หวังว่าจะมา ยาวๆกันไปนะครับ <coughs> ท่านใดที่เอ่ออยากนำหนุนและหนับหนุนเออทุยหนับหนุนเฮียเออถูกแล้วอยากสนับสนุนเฮียก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะผม นะ นะอย่าลืม ใครอยากรู้ช่วงเวลาลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปใต้คลิปเลื่อนลงไปดูนะ อย่าลืมอย่าลืม แล้วจังหวะนี้โอ้โหโอ้ my god วายมาท่านผู้ชมแล้วก็ติดคงติด เค เค ติด เอ เอ ติดอะไรต่อไม่รู้จังหวะนี้โอ้ยน้องเดะโผล่หน้ามายิ้มหนึ่งทีนะท่านผู้ชม สวยเริ่มมาแล้วเขาเรียกว่า combo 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 เอ้ยอื้อหือ กูได้กำมัดแน่นเลยไปสักทีหนึ่งอ้าว scatter ล้านตัวท่านผู้ชมโอ้ my god นะครับผมไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ของมันจะมาติดหมุนนี้ ฟิตไงเมื่อวานไปพักผ่อนมานะครับผม พักผ่อนคอนะเป็นใบอ่าเป็นใบนอนนิ่งๆนะท่านผู้ชมไม่ต้องพงต้องพูดเขาเรียกเก็บเสียงไว้มาพักโดยเฉพาะวันนี้ มันต้องมาแล้วฮะมันต้องมาแล้วฮะเมื่อวานคือหยุดพักผ่อนไปแล้วหนึ่งวัน ขอว่าวันนี้จะมาแบบเบลอบลากระลำปีกระลำเดือก สามร้อยสิบห้านะครับผม เปิดประเดิมหัวมาได้สวยงามพระรามแปดพระรามเก้าท่านผู้ชม ปังลูกเจมาแล้วก็หายเงียบ ยาวไปเลยเพื่อนยาวๆไปเลย ถ้ามันเงียบจังวะเนี่ย เฮ้ยเขาคุยกันเพื่อน มาดอกเดียวเราก็หายสาบสูญไปเลยจังหวะนี้สิบ เจ เจ สิบผสมพันธุ์กันนะผมแล้วก็ยังไงครับลูกคิวมาตัดหน้าต่อด้วยสิบหนึ่งทีนะคูณหกเข้าไปหนึ่งทีโอ้ my god กันเลย แล้วก็ลูกเจมาซ้ำสองซ้ำสามก็ไม่รู้หลายซ้อมเขาเรียกว่าอ่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหลือเกิน มากันแบบสลับสับขาหลอกท่านผู้ชม เลขหนึ่งบนสุดท้ายวะ เม็ดว่าเม็ดเม็ดแล้วโอเครู้เรื่อง <laughs> ก็คือฟิลิปปินส์เยอะจัดเลยนะเมื่อกี้เท่าไหร่วะห้าหรือหกตัวนี่แหละท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิด เยอะจัดเลยเมื่อกี้มันมายังไงก็ไม่รู้นะผมอู้ลูกเอมาตัวพงตัวแพงจังหวะนี้ติดบังบังเดะเดะมาเหอะเดะช่องที่สองสวยงามเพื่อนเอ่ยบังสลับเดะเดะสลับบังสับขาหลอกมาแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้เจ็ดสิบสี่เลยนะครับผม หวังว่าเราได้เพิ่ม bet กันหลังจากนี้ ดูจากลงจากลายแล้วค่อนข้างที่จะน่าทรงน่าเสี่ยงน่ารอง จะได้แบบเบ็ดตัวอย่างรวดเร็วและเร็วรวด โอ้โหมายกสวนครับผมกระเช้ากระเชย กระเชยกระเช้ามาสองร้อยเจ็ดสิบ ขอแบบโรบละกระลำปีกระลำเดือกเลยโอเคครับผมเรียบร้อยต้นไม้กูเต็มเม็ดแล้วทางบ้านนะครับผมให้แล้วให้อีกเหลือเกิน พวงมาลงพวงมาลัยอะไรเต็มจอไปเม็ดจังหวะนี้ scatter หล่นลงมาสามตัวนะท่านผู้ชม มันจะหล่นลงมาครบสี่หน่วยครบองค์ประกอบองค์ประชุมหรือไม่ ก็ไม่น่ามาช่องสุดท้าย หรือไม่ก็มาช่องสุดท้ายนี่แหละสวย แล้วจังหวะนี้นะครับผมโอ้โหเมียทักมาพอดีแปดหมุนขึ้น scatter พอดีนะครับจังหวะนี้ต้องงงเก็บตังค์ไว้แล้ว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 โอ้โหลูกคิวมาเรียงรายและลายล้อมนะท่านผู้ชมแล้วก็มีคูณหล่นลงมาใส่หัวหนึ่งดอกคูณเก้าเข้าไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก จังหวะนี้มีคูณลงมาเรื่อยๆเรียงๆ เขาเรียกว่ามาเป็นตรงเป็นตับกันเลยทีเดียวเชียวดังตับตับตับแต่โอ้โหเท่าไหร่วะ แล้วมารัวๆไงจังหวะนี้แล้วมารัวๆแล้วเดะโผล่หน้ามายิ้มแบบนี้นะครับมีอ่าเขาเรียกว่ามีโอกาสอู้ อู้จะบอกว่าแบบบางเดะจะมาสรุปได้ฟรีในฟรีเฉยนะครับผม โอ้โหรอบนี้หวังว่ามันจะโปงจะปังไงเพื่อนขอรัวๆขอรัวๆเถิดขอร้องเลยไหวจังหวะนี้เออเคลือบทองมาแต่ไม่ระเบิดทองให้กูซะด้วย เลขสิบเลขสิบเลขสิบแตกทองแตกทองเออแตกทองนะผมมีคูณสองโอเคเลขสิบติดกระเช้าดอกไม้นะผม แล้วก็เท่าไหร่ตอนนี้อือฮือสิบคิวนี่บาบ่อยเกินขอบังเดะได้หรือเปล่าตัวถูกตัวแพงไม่เอาเอ้ยทุยตัวตัวถูกไม่เอาเอาตัวแพงเออจะพูด จะพูดผิดลิ้นพันกันเฉย เออ สวยงามเอาเอาให้หนักหนักหน่วงหนักหน่วงลูกเจเลขสิบสวยสิบคิว โอ้โหแล้วมันมาแบบกระจุงกระจิมซะเหลือเกินจังหวะนี้นะครับผมบักจงบักเจมานะท่านผู้ชมแล้วก็ติดระเบิดกรอบทองสองช่องนะท่านผู้ชม วายโอ้โหบาลาโกบาลากาคูสิบสองเข้าไปทีหน้าสันหน้ายิ้วกันไปเลย แล้วจังหวะนี้ลูกเคมาระเบิดทองนะครับผมติดกระโชยกระเช้านะครับผม กระชวงกระเช้านะ เอาไม่ใช่เมื่อกี้คือโคมระยงระยานะท่านผู้ชม แม่นะเรียกผิดโอ้โหแปดสามสองเลขนี้สวยจัดประหลัดบอกกันเลย หกดอกนี้หวังว่าจะมานะเพื่อนกัดฟันนั่นตอนนี้ สู้ชีวิตเหลือเกินเกมนี้ แต่ว่าบวกมา สี่เค นี่ถือว่าโอเคแล้วนะ จริงๆก็น่าจะพอได้แล้วนะจริงๆถ้าเล่นคนเดียวแบบไม่อัดคลิปนี่กูพอไปนานแล้วท่านผู้ชมแต่นี่คืออ่าอยากให้คนดูแบบเพลิดเพลินนะครับผม ลุ้นไงว่าเฮียมันจะเม็ดตัวตอนไหนกูรู้กูรู้นะกูรู้ อ่ะโอเคเลยสามหมุนท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะมามันจะมาไหมมันจะมาไม่รู้เอ้ยอ่ะเออ แล้วไอเจมาจังหวะนี้เรียงลายแล้วก็ลายล้อมนะครับผม อ้าฮ่า รอบนี้มาดีจัดเลยมาดีจัดเลยเพื่อน ว้าบาลาโกบาลากากันเลยสิบหกหมุนนะผมฟรีในฟรีหกพันสามสามหนึ่ง โอ้ my god ห้าสิบสตางค์นะครับผมเอาไปไปบริจาคแล้วกัน <laughs> อู้โคมละย้อยระยาติดน้องเดะไปหนึ่งทีแล้วก็ติดโคมละร้อยช่วยละร้อยล้าอีกหนึ่งทีโอ้ my god ลิ้นแบนกันบางเดียววันนี้นะผม อะไรก็ไม่รู้มาตัวแบบนี้เยอะเกินบางทีติดคำนวณได้รวดเร็วนะผม แต่พออ่าเขาเรียกว่าพอไม่ติดคำนวณหรือไม่จ่ายนี่คือมึง slow motion ไปไหนนะท่านผู้ชมคิดว่าไง ลีลาเหลือเกิน อือหือ bet สามสิบนี่คือเสี่ยวชีวันชีวีเหลือเกินนะครับผมจะดับอนาถตายคาจอวันไหนก็ไม่รู้ขออนุญาตเพิ่มเป็นห้าสิบเลยแล้วกันนะเพิ่มความสยิวกิ้ว ปิดเถอะบอกแล้วนี้ร่างความจังไรไปเลยไง มันต้องมาดิเออเฮ้ย ลุ้นดอกเดียวพอเนี่ยเออจังหวะนี้ขอ bet ร้อยเลยแล้วกันนะครับผมคือวัดหน่อยเหอะเพราะว่ามันแข่งอยู่ไฮหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม โบรเบรโบบละแล้วความจังไรไปที่เรียบร้อยจากมาหมดปกตินะผมชาร์จพลังชาร์จพลัง reset cooldown จังหวะนี้มาหรือไม่กูลุ้นเยี่ยวเหนียวนะ <laughs> โอเค แล้วก็เงียบเออเอาเข้าไปเพื่อนมาแบบอ่าเขาเรียกว่ากระจุมกระจิ๋มกระยุงกระยิมเหลือเกินแล้วก็มาแบบมายงไม่ยักไม่พักไม่พักไม่ผ่อนกันเลย วืดไงว้าวนางวืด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  วืด แล้วก็วืดโอ้โหไม่ติดคำนวณเลยท่านผู้ชมคิดว่ายังไงมันจะมาไหมคิดว่า มันมีสองเวมันจะมาแบบทุ่มเดียวกับไม่มาเลย แต่กูลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ห้าเค แล้วกู มันบอกว่าโอ้โหน้องวัววัวขาวเต็มจอครับผมดอกเมื่อกี้เท่าไหร่เพื่อน นี่ไง ทรงพลังมันล่ะเพื่อน น้องวัวเต็มจอแล้วก็บังมาท่านผู้ชมจังหวะนี้บังมานบังบังมานนะผม รู้สึกว่าเดะกับบังอู้เดะมาเห็นไหมบังสลับเดะเดะสลับบังของจริงครับดอกนี้ หกพันเจ็ดร้อย นะแล้วก็โอ้โหติด K บวกสิบบวก J นี่มี Y อีกติดบังอีกหนึ่งทีแล้วก็เดะอีกสักทีเหอะเออ แล้วก็มันสลับไปสลับมาสับขาหลอก สิบสี่ เค นะครับผมท่านผู้ชมรวมๆกันแล้วเท่าไหร่ดูดิ ยี่สิบสาม เค นะครับผมกับการสับขาหลอกบังสลับเดะเดะสลับบังบวกให้อะไรมันรู้เต็มจงเต็มจอไปหมดแตกนอกนะเนี่ย โคตรโหดนี่ขนาดไม่มีคูณใน free spin เอาเป็นว่าโคตรโหดกระโดดทีบกันเลยได้ไป ยี่สิบสาม เค เลย สามสิบสอง เค พูดผิด <laughs> ก็เป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะผมก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจเฮียด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย